เฮ้ย yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Higan: Eruthyll นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจกำลังมองหา tierlist ตัวละครกันอยู่นะครับ หรือใครที่อาจจะหา tierlist ได้แล้ว แต่ว่ายังไม่เข้าใจว่าตัวละครที่เราใช้อยู่เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วแต่ละตัวอยู่สายอะไร แล้วก็อยู่ธาตุอะไรล่ะฉันก็เลยได้จัดทำ tierlist ขึ้นมานะครับ ซึ่ง tierlist ที่ฉันทำขึ้นมาเนี่ยดูง่ายแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจัดทีมได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า tierlist ที่ฉันว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ tierlist ที่ฉันทำขึ้นมาเป็นยังไงฮะ ดูง่ายขึ้นไหมแบ่งตามธาตุแล้วเราก็จะรู้ด้วยนะว่าตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยเป็นสาย tank หรือ damage นะครับก่อนอื่นเลยฉันขออธิบายถึงเรื่องตำแหน่งของตัวละครก่อนก็แล้วกันนะครับ Assassin คือสาย damage ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในระยะประชิดอะเนาะ Hoplite สาย tank กึ่ง damage หรือพูดง่ายๆก็คือ fighter นั่นแหละครับ Caster สายนักเวทครับ Guardian ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแทงเนาะตำแหน่งนี้ แต่ว่ามันจะมีอยู่บางตัวนะครับ อย่างเช่น Chaser อย่างเงี้ยมันอยู่ตำแหน่ง Guardian ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็น tank ที่ sup ได้ด้วยนะครับ บางตัวก็จะเป็นแทงจ๋าๆเลยเนาะ Ranger สายทำ damage ระยะไกล แล้วก็ heal ครับ ก็คือ heal เลือดให้กับทีมเรานั่นเองนะครับ ส่วนสีเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันมีอยู่ ห้า สีเนาะสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีม่วง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็คือธาตุตัวละครนั่นเอง สีเขียวธาตุลม สีฟ้าธาตุน้ำ สีแดงธาตุไฟ สีเหลืองธาตุแสง แล้วก็สีม่วงธาตุมืดนะครับฉันคิดว่าหลังจากที่พวกนายได้ดู tierlist นี้แล้วนะครับ นายอาจจะจัดทีมได้ง่ายขึ้นนะ หลังจากที่เราดูในส่วนของ tierlist ไปแล้วนะครับ คราวนี้ฉันจะมาบอกว่าความสามารถของแต่ละตัวละครเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ขออธิบายแบบคร่าวๆนะ จะบอกในระดับ tier S กับ tier A นะครับ เพราะว่าถ้าบอกหมดเลยเนี่ยยาวแน่ๆ ถ้าเกิดใครที่มี tier B tier C อาจจะมาถามฉันในไลฟ์ก็ได้นะว่าพี่ผมมีตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างอะถามได้เลยนะครับในไลฟ์นะ ส่วนในคลิปฉันขออธิบาย tier S กับ tier A ก่อนก็แล้วกันเนาะ tier S ตัวแรก Eluya เป็นหนึ่งตัวละครที่หลายคนรี ไอ ดี หากันนะครับ เพราะว่า damage เดี่ยวเนี่ยรุนแรงมากๆเลยนะ ความสามารถของนางนั้นนะครับ ตีเดี่ยวแรงจัดทำให้ศัตรูได้รับการ heal น้อยลงด้วย นางสามารถมอบ debuff ให้กับศัตรูได้ แล้ว debuff ของนางอ่ะเก็บ stack ได้ด้วยนะ ยิ่งศัตรูมี debuff มากเท่าไหร่ Eluya ก็จะตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับถือว่าเป็น damage เดี่ยวอีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆเลยทีเดียว ตัวที่สอง Media ตัวนี้เขาก็จะแจกเนาะให้ในทางจดหมายนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆ แต่ละ skill ของนางนะครับจะเป็น damage ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็เป็น damage หมู่ด้วย สามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้นะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบต่อเนื่องด้วยนะ สามารถปั้นได้ยาวๆครับตัวนี้ ตัวที่ สาม Gyldan เป็นแทงที่ค่อนข้างหนามากๆเลยนะครับ ขัดขวางการชาร์จของศัตรูได้ ยั่วยุศัตรูทั้งหมดได้ด้วยนะครับ และในระหว่างที่ศัตรูโดนยั่วยุอยู่นี้นะครับ Gyldan เนี่ยก็จะสร้างเกราะให้กับตัวเองด้วย ตัว skill passive ค่อนข้างเด็ดนะ เวลาที่ศัตรูตี Gyldan นะครับศัตรูตัวนั้นน่ะมีโอกาสที่จะติด debuff แบบสุ่มด้วยนะครับ สามารถนำไปเล่นกับ Eluya ได้เลยนะสำหรับ Gyldan เนี่ยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวละครระดับ Tier A กันมั่งดีกว่านะฮะ ตัวแรก Moetesju การโจมตีของนางก็จะเป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ damage ก็จะเป็นแบบเจาะเกราะด้วยนะ แต่ตัวเนี้ยมันต้องเก็บ stack Wind Breach เยอะๆนะครับ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ โจมตีศัตรูตัวที่อยู่ไกลที่สุดได้ และลดเกจ ulti ของศัตรูตัวนั้นน่ะได้ด้วยนะครับ พร้อมทั้งยังลดพลังโจมตีเกราะป้องกันเวทของศัตรูลงได้อีกนะครับ ส่วน passive skill นะครับ ทุกๆการโจมตีแบบปกติ สี่ ครั้งนะครับ นางจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่ะให้กับตัวนางเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับ stack Wind Breach อีกด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวเนี้ยคือมันต้องเก็บ stack Wind Breach เยอะๆ ถึงจะมีประสิทธิภาพมากๆสำหรับตัวของนางนะครับ จะทำให้ตัวละครธาตุลมของทีมเราอ่ะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวที่สอง Follett ตัวนี้ damage ก็จะเป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ เท่าที่ฉันอ่าน skill ดูนะ ตัวเนี้ยมันจะเก็บ stack Wind Breach ได้ แล้วก็จะเพิ่มโบนัส damage ให้กับตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ตัว skill passive ของนางถือว่าดูดีมากๆ damage skill ของนางจะรุนแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นตัว damage หมู่อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นางไปกับ Moetesju เนี่ยได้นะ ตัวที่สาม Ciamkom ตัวนี้รู้สึกว่าจะ summon หมีได้ด้วยนะครับ ซึ่งหมีเนี่ยสามารถที่จะ stun ศัตรูทั้งหมดได้ แล้วก็ทำให้ damage เวทอะรุนแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ส่วน passive ของ Ciamkom นะครับ จะได้รับเอฟเฟกต์โบนัสสามารถล้าง debuff เนี่ยสามอย่างนะ เพิ่มความเสียหายของ skill อีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์และ damage ของ Ciamkom นะครับขึ้นอยู่กับเลือดที่ตัวเองมีอยู่นั่นเอง หมายความว่ายิ่งเลือดมีเยอะมากเท่าไหร่อ่ะ damage skill ก็รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ตัวที่สี่ Kueen damage ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ คือมันพุ่งเข้าหาตัวเดียวแหละ แต่ว่าศัตรูที่อยู่รอบๆตัวที่เราโจมตีอ่ะจะโดน damage ของ Kueen ด้วยนะครับ ทุก skill แทบจะเป็น damage ทั้งนั้นเลยนะ ส่วน skill passive นะครับ เวลาที่ศัตรูตี Kueen ก็จะมีโอกาสตีกลับศัตรูทันทีเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ counter attack อะเนาะ ตัวที่ห้า Rita เป็นสาย damage ที่แบบ critical อะนะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเป้าเดี่ยวนะ ความสามารถของนางนะครับ เวลานางยิงศัตรูศัตรูจะกระเด็นถอยหลัง ถ้าเกิดไปโดนศัตรูอีกตัวหนึ่งก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของ Rita ได้ด้วยนะครับ ลบ buff ศัตรูได้ด้วย สอง อย่าง ส่วน passive skill นะครับ เวลาที่ Rita ยิงแบบปกตินะ จะทำให้ศัตรูตัวนั้นอะติดเผาไหม้ แล้วก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับคนในทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดด้วยนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตัวที่หก Rooco สำหรับตัวนี้เขาก็จะแจกฟรีให้เราเนาะ เมื่อเราผ่านด่านหนึ่งขีดสิบแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถือว่าเป็นตัว heal อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ความสามารถของนางนะครับ heal เลือดให้กับทีมเราทั้งหมดได้ แล้วก็รู้สึกว่าแรงด้วยนะ ใครที่โดน damage นางเนี่ยจะทำให้ตาบอดหรือลดความแม่นยำลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราก็อาจจะ มีโอกาสหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนะครับเร่งเกจ ulti ให้กับทีมเราได้อีกนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยออก skill ได้ไวยิ่งขึ้น ส่วน passive skill ของนางนะครับเมื่อ Rooco มีเลือดสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเร่งเกจ ulti ให้กับตัวเองนะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ออก skill ulti เนี่ยได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะถือว่าเป็นตัวแจกอีกตัวหนึ่งที่ดีมากเลยทีเดียว ตัวที่ เจ็ด Armand ตัวนี้เขาก็แจกให้เราฟรีๆเนาะซึ่งเราจะได้รับจากการ login ในวันที่สองนะครับความสามารถของตัวนี้นะครับลดพลังโจมตีของศัตรูได้ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage กายภาพมากขึ้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองได้ด้วย ส่วน passive skill นะครับทุกครั้งที่เลือดเสียไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ Armand จะได้รับ Biostal แปด หน่วย ถ้าเกิดพลังงาน Biostal ครบ สี่ร้อย หน่วยเนี่ย Armand ก็จะโจมตีศัตรู สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่อยู่ในระยะ สาม เมตรนะและ Armand ก็จะมีลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับมากสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะส่วนตัวก็ลองใช้ดูแล้วนะครับถึกอยู่นะตัวนี้ตัวที่ แปด Screamer ความสามารถของนางนะครับทำให้ศัตรูติดเผาไหม้แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับฮิวเลือดให้กับทีมเราทั้งหมดและเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับทีมเราได้อีกด้วยนะครับส่วน skill ulti ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพิ่มโบนัสพลังโจมตีให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill หรือ ulti อะไรได้เลยนะครับตัวที่เก้าซีเซอร์ตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฉันรี ไอ ดี หาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยสามชั่วโมงไม่ได้เลยนะครับสักตัวหนึ่งถามว่ามันโหดยังไงฉันถึงอยากได้มากนักเดี๋ยวฟังไปพร้อมกันเลยเนาะเท่าที่ฉันได้อ่าน skill ดูนะมันเป็นสายแทงก็จริงอะแต่มันเป็นแทงที่ฮิวแรงมากฮิวให้กับตัวเองได้ด้วยแล้วก็ให้กับทีมเราทั้งหมดอะได้ด้วยนะครับล้าง debuff สามอย่างให้กับทีมเราทั้งหมดได้ส่วน passive ของซีเซอร์นะครับทุกครั้งที่ได้รับการ heal จะได้รับ Devotion หนึ่ง stack Devotion หมายความว่าจะเพิ่มต้านทานเวท สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยสามารถเก็บ stack สูงสุดได้ ห้า stack ด้วยกันแล้วการ heal ของซีเซอร์อ่ะมันขึ้นอยู่กับต้านทานเวทอ่ะยิ่งมีมากเท่าไหร่ heal ก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าซีเซอร์อ่ะมีหนึ่งตัวเหมือนมีอยู่ในทีมสองคนเลยนะครับยืนแทงก็ได้ heal ก็ได้อีกแล้วแรงด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรอยากจะได้เลยตัวเนี้ยใครที่มีอยู่ก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับและตัวสุดท้ายสำหรับ tier A นะครับก็คือลิฟความสามารถของตัวละครนี้นะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดได้ฮิวเลือดให้กับทีมเราทั้งหมดได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราใช้ skill ulti ไปแล้วนะครับจะสร้างความเสียหายจริงหลังจากนี้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน passive skill นะครับสามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองได้แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลงได้ด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ skill ของเจ้าลิฟนะและนี่ก็คือ tierlist ตัวละครเอาไว้ดูในตอนที่เราจัดทีมนะครับก็หวังว่าพวกนายคงจะจัดทีมได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราจะใช้งานตัวละครใดก็ตามนะครับแนะนำว่าให้อ่าน skill ตัวละครนั้นก่อนก็แล้วกันเราจะได้รู้ว่าตัวละครที่เราใช้อยู่เนี่ย skill มันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็ buff ทีมเราได้ด้วยหรือเปล่านะครับ skill ของตัวละครในเกมนี้นะครับแปลไทยอ่ะอ่านลำบากจริงๆพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะไม่ขออะไรมากขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ฉันก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ